สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับผม Doublekill Phatbeet แล้ววันนี้เรากลับมากันอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับใน ID หลักนะครับผมก็วันนี้ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องอัดคลิป LINE Rangers แล้ว เนื่องจากว่าตอนที่ผมนั่งไลฟ์เกมอื่นอยู่ก็จะมีคนมาทักท้วงว่าพี่ครับทำไมถึงไม่ไลฟ์ LINE Rangers ล่ะพี่ครับเลิกเล่น LINE Rangers แล้วเหรอนะฮะ ผมต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่ว่าผมจะมีไอเดียให้ผมมานั่งไลฟ์ LINE Rangers ทุกวันใช่ปะมันจะมี บางวันที่ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็ต้องไปเล่นเกมอื่นเพื่อผ่อนคลายสมองนะครับ ผมก็เข้าใจว่ามันจะมีกลุ่มที่ใจร้อน ก็ ต้องเข้าใจครับซึ่งหลังจากที่เราเคยลองเอาทีมคริกลับมาใช้ดูอีกครั้งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมผลที่ก็คือว่า ทีมคริเดี๋ยวนี้มันเริ่มโดนแก้ทางครับแบบ แพ้ง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งสมัยนี้พวกคุณก็รู้ใช่ไหมว่า ทีมสายป่วนสนุกกว่าทีมคริเยอะเลยนะ ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันจะต้องมีวิธีที่แบบว่าทำให้ทีมคริมันอยู่ได้สินะฮะแต่เราจะไม่แบบคริจ๋านะเราจะลดความเป็นคริลงแล้วแบบ ให้มัน balance กันนะครับไม่ให้มันออกทางคริมากเกินไป ซึ่ง ผมก็ได้ไปปรับเพิ่มมานะครับเอาตัวที่แบบว่ามัน ตำแหน่งซ้อนกัน skill ซ้อนกันออกนะแต่วันนี้เราใส่ ติกิไปนะครับไปช่วยวี skill ใส่ดุยางอาหมานะครับคือเอา max ไปอ่ะเอา max ไปเพิ่มนะครับเพราะว่าไอลีกสูงๆข้างบนเดี๋ยวนี้เขา max เยอะแล้ว แต่วันนี้นะครับเรามีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> ผมจะเอา น้องคางามิเนะรินนะครับกลับมาใช้นะครับผมนามเป็นตัว7ดาวในตำนานเลยนะครับผมนะฮะ ทำไมผมถึงเอานางกลับมาใช้ใช่ไหมครับ ถึง นางจะไร้ธาตุนะครับแต่ วันนี้ผมอยากจะลองอะไรบางอย่างกับนางดูนะครับผม ซึ่งคนที่ไม่เคยมีนะครับผมก็จะอ่าน skill ให้ฟังนะฮะ จะเกิดอัตรา critical 100 เปอร์เหมาะกับสาย cri เพิ่มพลังโจมตีอีก 200% เหมาะกับสาย cri นะครับ skill 2คือ ผมไม่ได้เน้น damage เราก็รู้ใช่ไหมว่าตัวเก่ามัน damage กากนะ มี damage ลดอัตราหลบหลีกลงลดอัตราหลบทักษะลง นี่แหละนะครับ cooldown ของ7ดาวสมัยก่อนนะประมาณ8วิแต่ทำ max ก็ประมาณ4วิเท่านั้นเราก็สามารถสแปมได้ เรื่องแร่เราใส่ ลดแร่ไปช่องหนึ่ง น่าจะโอเค 1,099ไม่มีปัญหาอะไร ครับ แล้วก็เอาคุณแม่นะครับปรับเปลี่ยนเกียร์นิดนึงนะครับ อาจจะเน้นให้คุณแม่หลบหลีกมากขึ้น แล้วก็มีบิว มีโซเอโซเอมี หลบทักษะทักษะ เศรษฐีนะครับ ทีแรกอะผมกะจะเอาดาวินชีแต่ว่า ถ้าจะเล่นสายคริผมว่าเศรษฐีดีกว่าเศรษฐีดูดีกว่าเพราะว่า เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตีนะมันเหมาะกับสายคริมากกว่าครับ มันดูทางนี้แหละ นะ แล้วก็บิวนะตัวแม็กตัวที่2นะครับของ ID นี้ครับผมเมื่อ2ปีที่แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับผมกับทีมคริ V2 featuring คางามิเนะวิน ครับ ผมรู้สึกมั่นใจทีมนี้มากกว่า ทีมแรกนะครับผม โอเคเรามีตัวบินนะ ลองเล่นอัดป้อมดู เนี่ยเห็นไหมครับ1 2 4 5 6 7เราจะเน้นแม็กเยอะๆก่อนเป็นหลัก แต่ดูเหมือนคางามิเนะวินของผมจะตายง่ายไปหน่อย ไม่เป็นไรเราเน้นสแปมพอ โอ้ย เอาสิเอาสิติดคีย์ไว้เปิดเอาดิ คีทุกดอก <laughs> ผมก็ลืมไปว่า โอเค ผมกะโนเทมนะครับไปเจาะไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าคีทุกดอกนะครับพอดีเมื่อกี้ไม่นับนะรอบนี้ไม่นับนะเพราะว่าผมมัวแต่ ทึ่งกับข้างล่างแล้วทึ่งผมจะลองเช็คดูไงว่ามันคีทุกดอกจริงหรือเปล่านะครับเพราะอัตราติดคี100%ลืมดูข้างบนว่ามันเจาะป้อมจะแตกแล้ว ไม่น่าเลยนะ นี่ไงผมถึงบอกกันว่าอย่าแย้มกับตัวบินนะครับถ้าคุณไม่มีตัวกับมีอย่าแย้ม ไม่ใช่เรื่อง เมื่อกี้ก็โชว์โง่ไปทีนึง โอ้ skill ใครเนี่ยมาถึงข้างหลังเนี่ย น่าเชื่อ เดี๋ยวตอนนี้ก็ผมก็ต้องรอคริสต์มาสนะครับ รอเกมรถแร่มาจะช่วยได้เยอะ โอ้ใครส่งไทยกามาขอบคุณมาก เดี๋ยวผมเอา วินไปป่วนดีกว่า ไปไม่ใช่ไปป่วนนะไปกวนตีนเขา แบบเอา7 ดาวไปสแปมเงี้ย ตอนนี้ใครที่จะ เล่น PVP เลื่อนขึ้นลีกนะครับก็ ต้องลำบากหน่อย เพราะว่ามันจะมีพวกตกจากเพชรหนึ่งมาเยอะพอสมควร <laughs> แล้วก็นั่นนะครับพวกเพชรหนึ่งก็นะฮะ หนัก แต่ทีมนี่หนักหนาสาหัสจริงๆโอ้ ผมว่าไม่รอด นี่ขนาดลดคลีนะผมพยายามลดคลีลงแล้ว แต่ทีมคลีอย่างที่บอกก็คือมันเน้น ตัวว่องไวกับแท้งมากเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ เอาสิคลีทุกดอกเอาสิ critical critical โอ้เศรษฐีผมทำงานมากครับโอ้โห สบายเลย โอ้ยไม่น่าเชื่อชนะเฉยเลยครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมแพ้นะเจออย่างนี้แบบแพ้แน่นอนเอ้าไปมาชนะเฉย ต้องชมเศรษฐีนะช่วยได้เยอะ ผมขอถามพวกคุณหน่อย ผมอยากรู้ว่า พวกคุณมีความคิดยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องตัวดูดหรือว่าระหว่างดาวินชีกับเศรษฐีใครดูดมากกว่ากันครับก็คอมเมนต์มากันใต้ล่างนะครับ ผมสงสัยอ่ะนะครับผมอยากถาม โอ้มัน วันนี้ดูดมันเลยเว้ย โอ้ดาวินชีเขาดูดมันมากอะ <laughs> ดาวินชีดูดโคตรมันเลย โอ้ my god โอ้ my god อันนี้น่าแพ้นะเพราะว่าดาวินชีเขา ดูดมันมากนะครับ แบบเรียกได้ว่าเศรษฐีเราดูดไม่ทันนะครับผม มันจะมีการโต้กลับได้ลองดู เพราะว่าโต้กลับไม่ไหวหรอก หรือโต้กลับได้ เป็นไปได้หรือนี่ ได้เหรอ โอ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้ครับแพ้ละ หรือว่าผมจะ คือมันชัดเจนครับว่าอย่างเงี้ยคือมันชัดเจนแล้วว่า ยังไงก็ต้องใช้อมตะ2ตัวนะครับนี่คือบทพิสูจน์แล้วว่าอมตะตัวเดียวไม่รอด เรียกไม่ทัน เพราะงั้นผมจะ ถอดอมตะเอ้ยไม่ใช่ผมจะถอดไอออกสักตัวหนึ่ง ไม่งั้นมันไม่ทันนะครับ อมตะไม่อยู่ผมเอาบิวออกกันนะ เอาบิวออกก็ผมจะเอา นี่ ผมเห็นเขาเล่นมายะผมก็เลยอ่ะลองมั่ง อ่ะ มีอมตะกันเนี่ย4 วิดีอยู่ โอเคครับผมขอแก้มือ เพราะว่าประมาทไปหน่อย โอเค อันนี้นะ จำไว้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูตัวนี้ดิถ้าเลือดเราป้อมเหลือน้อยเราพัดกลับเลย คือผมแปลกใจตัวเองนะว่าผมเกลียดตัวบินมากแต่ผมชอบท้าทายตัวบินนะครับถึงแม้ว่าทีมมันจะไม่มีตัวกระบินเถอะ เริ่มมาผมโดน โยมิสตันแล้วนะ โอ้โอ้ จีสัส โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันแน่ไม่ทัน ไม่ทันนะป้อมแตกก่อน โดนพัดกลับโอ้ ขายหน้าไหม <laughs> ผมบอกแล้วคลิปนี้โคตรขายหน้าเลย <laughs> แบบ ท้าตัวบินเป็นไงนะฮะแตกรัวๆนะครับ บอก คนดูจะบอกสมน้ำหน้าท้าตัวบินเนี่ยมึงไม่มีโกการบินเสือโง่ไปตีเขาอีกนะเคยอยากลอง ครับ โอเคผมตาสุดท้ายละ ใครอยากลองทีมคริผม ไม่ work จริงนะทีมคริมันจบแล้วจริง แต่ผมนะผมคิดว่า ทีมคริมันสิ้นสุดแล้วมันจบ แล้ว ขนาดมาจิมะยุคนี้มันก็ไม่มีใครใช้แล้วผม คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ผมพยายาม ยังแบบยังใช้มาจิมะอยู่ แต่มาใช้ไม่ได้แล้วจบแล้ว โอเคชนะเย้ ยังโอเคอย่างน้อยตาสุดท้ายก็แก้มือได้นะครับแก้ไขความงูเง่าของตัวเอง วันนี้ผมขออภัยจริงเพราะว่าผมดัน ประมาทนะครับ โอ้โหประมาท โอเค ดันประมาทเขาเกินไป คือผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมตัวเองถึงชอบไปตบทีมที่มีตัวบินทั้งที่เราไม่มีตัวกันบิน ก็แบบ เฮ้ยเราทำไมเราใจกล้าอย่างนี้นะครับ ก็นะครับนี่ก็ถือว่า เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าทีมคริมันมีจุดอ่อนนะครับมัน อาจจะยืนไม่ได้อะจริงๆผมสมัยนี้นะเพราะว่าทีมป่วนอย่างนี้ก็โอเคกว่านะครับมันชนะได้บางทีมอะแต่ถ้าบางทีมที่แบบว่า โดนป่วนโดนสตันโดนนั่นเยอะๆจบเลยทีมคริเล่นไม่ได้นะครับผมมันก็จะจบเหมือน นั่นแหละครับแต่ที่แพ้สองตานี่ไม่ใช่อะไรนะไปตีตัวบินแล้วประมาทก็ก่อนจบคลิปนะครับผมก็ สำหรับใครที่ไม่ได้ดูจนจบคลิปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยเพราะว่าวันนี้ผมจะกดกาชานะครับท้ายคลิปนะครับก็ใครที่ ดูไม่จบคลิปก็แสดงความเสียใจด้วยนะ เพราะว่าผมอยากได้วิวผมก็เลยอ่ะ ไหนๆมันก็มาแล้วนะผมก็ไม่อยากจะรอถึงพรุ่งนี้เพราะว่า พรุ่งนี้มันปิด stage วิ่งใช่ไหมแต่ว่าไออีเวนต์มันจบพอดีผมก็แบบอ่ะวันนี้ก็ต้องเปิดละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้ไอ10ตัวจาก stage วิ่งและ20ตัวจากไออีเวนต์แชร์เรามันก็จะมี30ตัวใช่ไหม ผมก็จะรอโอกาสไอรอวันที่มันเพิ่มโอกาสได้เบลกับวิว2ตัวแล้วเราค่อยเปิดกันนะครับ180ตัววันนั้นเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาเปิด300ก่อนนะครับ ลุ้นว่ามันจะมีแบบเศษเสี้ยวของดวงไหมหรือแบบว่าเฮ้ยไอดีหลักถ้าได้รีวิวมานะแบบมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมทีมสายป่วนผมมันจะแบบว้าวนะครับ มันจะ very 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 wow เลยนะ โอเค แต่ถ้าได้เวลผมก็ไม่ได้ใช้นะ <laughs> ได้เวลมาจบเลยแบบขึ้นหิ้งเลยนะGG well play จริงๆผมก็เคยรีวิวเวลไปแล้วนะแต่ว่า สุดท้ายผมก็ต้องถอดออกนะเพราะว่า มันถ้าเวลอ่ะโดนตันปุ๊บก็จบนะช่วยอะไรไม่ได้มาหรอก อืม อืม อืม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  อืม อืมโอเค ผมบอกว่าอย่าท้าทายอำนาจเกลือเป็นไง เรียบร้อยเกลือหมด นะครับโอเคนะก็คงไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับบาย